อืมมานู่น นี่นี่นี่มานี่ละ
ใครให้ป๊อกอะ
เออ
หนูหลบนะเดี๋ยวพี่จะตีไปนู่น ถอยไกลดิถอยไกลจะตามมาทำไมนะเอ้า
ไม่อยู่ต่างนะ
ตีด้านข้างไงเหรออย่าไปตี อย่างเงี้ยตีอย่างเงี้ย มาแล้วครับหนึ่งแต้ม
เปิดกล้องปะ
ออกมากัดกลางน้ำเลย <laughs> ตามตาม โอ้ไซส์ดีด้วย
เออ
โหดโหด เดี๋ยวไปปลดปลาก่อนนะครับ